สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอยู่กับพี่หมอแพทช่อง Jellyhoro นะคะ ก็หายไปนานเลย แล้วก็จะสังเกตว่า สอง คลิปล่าสุดเนี่ย เสียงจะไม่ค่อยดี เพราะว่าเหมือนกับไมค์เรามีปัญหานะคะ ตอนนี้ก็เช็คแล้วน่าจะโอเคขึ้นนะ ถ้าเกิดว่ายังมีปัญหาเรื่องเสียงอยู่ก็ขออภัยด้วยค่ะ เมื่อกี้เป็นเสียงปิดประตูนะ ไม่ใช่ไมค์เราเป็นอะไร ไม่ต้องบอกเรื่องนี้นะคะ ขอโทษด้วย โอเค วันนี้นะคะมาในหัวข้อ ดวงภาพรวมของเราใน สาม เดือนนับจากวันนี้จะเป็นอย่างไรเป็นประมาณไหน ดูในระยะ สาม เดือนแบบนี้ ถ้าเกิดว่ามันดูออกมาแล้วไม่ดีจะเป็นแบบนี้ไปทั้ง สาม เดือนเลยไหมคะพี่ ไม่จำเป็นนะคะ การดูมันคือพลังงานของเราณตอนนี้ณวันที่เลือก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราได้คำทำนายไปแล้ว เรามีการเปลี่ยนแปลง เรามีการทำทำพฤติกรรมใหม่ปรับใหม่ ดวงของเราก็อาจจะไม่ได้เป็นตามนี้ทั้ง สาม เดือนก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ชีวิตแบบที่ เป็นแบบนี้ไปเลย เหมือนกันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นี่ก็คือภาพรวมสิ่งที่จะเกิดขึ้นใน สาม เดือนนี้ค่ะอ่ะ วันนี้มาทุกด้านเลยนะ ความรักการงานการเงินสุขภาพ แล้วก็สิ่งที่ไพ่อยากบอกสิ่งที่ไพ่อยากเตือนด้วยนะคะ อ่ะมีไพ่ให้เลือกสามกอง กองที่หนึ่ง กองที่สอง และกองที่สามค่ะ มีให้เลือกสามกอง หลับตาเลือกกองที่เรารู้สึกว่าดึงดูดมากที่สุด แล้วก็ รู้สึกใช่เข้ากับเรามากที่สุดนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ ต้องมีตัวช่วยในการเลือก วันนี้ วันนี้มีหินมาให้เลือกสามแบบค่ะ อันที่หนึ่งเป็นควอตไซต์อันที่สอง Tiger Eye และอันที่สาม Moonstone ถุง Moonstone นี่มันดูขมุกขมัวนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับ ฝุ่นมันค่อนข้างเยอะเนาะ ก็เลยจะดูขมุกขมัว แต่ว่าเม็ดข้างในสวยมากค่ะ สวยมาก ให้เวลาตั้งสมาธินะ โอเค คิดว่าทุกคนน่าจะเลือกได้แล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยเนาะ เริ่มจากกองที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ผ้าเนี่ย จริงๆ คือมันเป็นผ้าที่ขุยเยอะมาก เราได้ลองเอาสกอตเทปนะคะ มาแปะแบบเพื่อเอาฝุ่นออก มันก็ออก แต่ว่ามันก็ยังมีอยู่เนาะ ก็เลยใครมีวิธีนะคะ ก็จะรบกวนให้บอกนิดนึงว่า เออ ทำยังไงมันถึงจะแบบออกไปทั้งหมด หรือว่ามีน้อยกว่านี้ เพราะนี่มันแบบฝุ่นเยอะมาก อ่ะโอเคของคนกลุ่มที่หนึ่งนะคะ เลือกควอตไซต์ ควอตไซต์เนี่ยจริงๆเป็นคริสตัลที่ดีมากนะ เป็นคริสตัลที่ดีมาก เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีคริสตัลอย่างอื่น มีงบสำหรับแค่หนึ่งก้อน ก้อนเดียวหรือกำไลเส้นเดียว ให้เลือกเป็นควอตไซต์ค่ะ เพราะว่าควอตไซต์เนี่ยเราสามารถใส่ intention อะไรเข้าไปก็ได้ ใส่ความต้องการอะไรเข้าไปก็ได้ มันเหมือนกับ เหมือนกับเป็นตัวแทนของหินอื่นๆได้นะคะ ใช้ทดแทนใช้เป็นแบบตัวแทนได้นะคะ ถ้าเกิดใครมีงบสำหรับเส้นเดียวก็เป็นควอตไซต์จะดีนะคะ ถ้าเกิดใครเพิ่งมาเริ่มเล่นคริสตัลอยากมีก้อนใหญ่ๆ แต่มันมันแพง มันแพงค่ะ มีได้แค่ก้อนเดียวก็เริ่มที่ควอตไซต์ได้เหมือนกันนะ โอเค มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ สามเดือนนี้จะเป็นอย่างไร อ่ะดูจากไพ่ เรามาดูด้านความรักกันก่อนค่ะ ด้านความรักถ้าเกิดว่าคนยังโสดอยู่อะ จริงๆแล้วก็ช่วงสามเดือนนี้มีคนเข้ามาสนใจเราอยู่เหมือนกันนะ จะมีคนเข้ามาสนใจเรา มีคนเข้ามาแบบเข้ามาคุยเข้ามาทักทายเรานะคะ แต่ว่าคนที่เข้ามาคุยเนี่ยมีโอกาสจะเป็นคนที่เป็นม่ายผ่านการมีครอบครัวแล้ว ผ่านการหย่าร้าง หรือว่าแฟนเขาตายอะไรแบบเนี้ย มีโอกาสที่จะเป็นคนที่เป็นม่ายเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครไม่ติด คุยได้นะคะ คุยได้ เขาไม่ได้เป็นคนไม่ดีอะไรนะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าแบบไม่ชอบก็อาจจะไม่มีความรักในช่วงสามเดือนนี้ไป เพื่อเป็นการเหมือนกับป้องกันไปก็ได้เนาะ แบบเราก็ เออ ตัดปัญหา ส่วนคนที่มีความรักอยู่แล้ว มีแฟนอยู่แล้ว ความรักในช่วงสามเดือนนี้เป็นช่วงของการเรียนรู้กันค่ะ ถ้าเกิดใครเพิ่งคบกันนั่นแหละ มันมีอะไรหลายๆอย่างที่เราจะต้องเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ว่าเราจะอยู่กันแบบไหน คู่เราจะเป็นอย่างไรนะคะ ส่วนใครที่รู้สึกว่าคบกันมานานแล้ว มันอาจจะอยู่ในช่วงการเปลี่ยนผ่านของช่วงอายุของช่วงเวลา เราก็จะต้องมาปรับกันอีกที คุยกันอีกทีนึงว่าสำหรับคู่เราแล้วอะสิ่งที่เราต้องการคืออะไร สิ่งที่เราจะเป็นคืออะไร มาคุยเรื่องอนาคตกันอีกทีนะคะ อ่ะ ต่อไปมาถึงเรื่องการงานของคนที่เลือกกลุ่มที่หนึ่งค่ะ เรื่องการงานของคนที่เลือกกลุ่มที่หนึ่ง ช่วงนี้งานยากอุปสรรคเยอะ และต้องใช้ความอดทนเป็นอย่างมากนะคะ ถามว่าเราแก้ไขได้ไหม เราแก้ไขได้ เราเผชิญหน้ากับมันได้ มันแค่จะรู้สึกเหนื่อยและรู้สึกยากกว่าปกติเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนนะคะที่เลือกกลุ่มนี้นะ อดทนเรื่องงานของตัวเองมากๆ ถ้าเป็นน้องๆเข้ามาดู พี่คะหนูยังไม่ได้ทำงานค่ะ ก็เหมือนกัน การงานกับการเรียนดูอันเดียวกันได้นะคะ ดูอันเดียวกันได้ เพราะฉะนั้น ใครที่เป็นเรื่องการเรียนก็เหมือนกันเลยค่ะ ช่วงนี้จะค่อนข้างยากกว่าปกตินิดนึงนะ โอเค ขอให้ทุกคนอดทน เป็นช่วงแห่งการเผชิญปัญหาของเรานะคะ เพราะฉะนั้นให้อดทนเข้าไว้แล้วจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ต่อไป เรื่องการเงิน เรื่องการเงินของคนกลุ่มนี้ ดีค่ะ คล่องตัวดี แล้วภายในช่วง สาม เดือนนี้มีลุ้นจะได้โบนัส ได้เงินก้อนใหญ่ๆ ได้อะไรที่มันเป็นกอบเป็นกำเข้ามาบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกว่า เฮ้ย เรื่องงานมันแย่จังเลย ก็มีเรื่องเงินเข้ามาทดแทนให้แล้วนะคะ ที่เป็นเรื่องดีๆเข้ามาเนาะ อ่ะ ต่อไปเรื่องสุขภาพในช่วง สาม เดือนนี้คนกลุ่มนี้ให้ระวังความเครียดค่ะ ให้ระวังความเครียดนะ อาจจะมาจากเรื่องงาน เรื่องที่เราต้องเผชิญนะคะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไพ่อยากบอกขึ้นมาเป็นคำว่า moderation เหมือนมา เหมือนมาเป็นการตอบรับกับไพ่ใบเนี้ย อะไรก็ตามที่เราทำจะต้องประมาณ จะต้องอยู่ในความพอดี จะต้องอยู่ในอะไรที่มันไม่มากเกินไป เครียดเรื่องงานได้ไหม ได้ แต่เราต้องรู้จักผ่อนคลาย เราต้องรู้จักปล่อยวางนะคะ เรื่องงานเรื่องเรียน ถ้าเกิดทำตอนไหนแล้วมันจบ อย่าดึงมันกลับมาด้วยนะคะ ให้ปล่อยมันไว้ในที่ของมันนะคะ เราต้องมีเวลาที่ออกจากความเครียดบ้าง แล้วทุกอย่างจะดีขึ้น อะไรมากไปน้อยไปไม่ดีทุกๆอย่างเราต้องดูให้มันอยู่ตรงกลางให้มันโอเคที่สุดนะคะ โอเค ของคนกลุ่มหนึ่งนี่คือภาพรวม สาม เดือน ประมาณนี้ คลิปนี้เป็นคลิป Timeless นะคะ เปิดมาเจอตอนไหนก็คือ สาม เดือนนับจากวันที่เลือกไพ่นะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวถ้าเกิดเราเปิดมาแล้วคลิปนี้มันแบบ eight months ago <laughs> เสียงเหน่อไปไหนอ่ะ โอเค ช่างมัน ถ้าเปิดออกมาแล้วมันแบบ แบบ หนึ่งปีที่แล้ว สองปีที่แล้ว อะไรอย่างนี้ พูดกับคนในอนาคตนะคะ ก็อ่ะ ไม่ต้องเป็นห่วง เพราะว่ามันอยู่ที่ว่าเราเปิดไพ่ดูตอนไหนนะคะ อ่ะ ก็คนกลุ่มนี้ถ้าเกิดว่าอยากดูดวงส่วนตัวสามารถทักมาใน ไลน์ หรือช่องทางด้านล่างได้เลยนะคะ จะใส่ไว้ใน description และเมนแรกนะคะ ใครอยากได้ spell jar spell jar หรือว่าขวดคาถาก็ทักมาที่เดียวกันค่ะ เอ่อ ใน ไลน์ ได้เลยนะคะ ใน ไลน์ หรือใน Twitter ก็ได้นะคะ ถ้าใน ไลน์ จะตอบเร็วกว่า ถ้าใน Twitter ก็อาจจะช้ากว่านิดนึง แต่ว่าตอบไหมตอบนะคะ ตอบไม่ช้าเกินไปแน่นอน ขวด ขวดคาถาคืออะไร เป็นเครื่องรางสายตะวันตกค่ะ ถ้าใครสนใจลองทักมาปรึกษากันได้ สามารถทำให้ช่วยได้ในทุกๆเรื่องมาเล่าให้เราฟังเลยก็ได้ว่ามีความกังวลเรื่องนี้ค่ะ พี่ทำสเปลจาให้หน่อยค่ะ ประมาณนี้ได้เหมือนกันนะ ก็ใครกลุ่มนี้อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ว่ากลุ่มนี้ค่ะ ลองมาคอมเมนต์คุยกันนะคะว่า เออ ที่เราเลือกมันยังไง มันสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นยังไง เราคิดว่าเออในช่วง สาม เดือนนี้เราจะปรับอะไรได้บ้าง ก็นะคะ จะน่าสนใจเหมือนกัน อยากฟังเรื่องราวของทุกคนนะ โอเค สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นไพ่ของคนกลุ่มที่สองนะคะ ใครที่เลือกไพ่กลุ่มที่สอง หรือว่าเลือกจากหิน Tiger Eye นี่คือคำทำนายของคุณนะคะ โอเค Tiger Eye คือหินอะไร Tiger Eye เป็นหินที่มีการใช้งานที่ค่อนข้างหลากหลายเหมือนกัน Tiger Eye เป็นหินสำหรับความสำเร็จ ความอดทน การต่อสู้ เป็นหินที่ใช้สำหรับพกไว้ป้องกันตัว ป้องกันอันตราย ป้องกัน Energy Negative ต่างๆ ได้เหมือนกันนะคะ สำหรับ Tiger Eye นะ ประโยชน์ค่อนข้างหลายอย่าง ถ้าเกิดอยากได้แบบความสำเร็จ อยากให้เราเป็นคนอดทน อยากให้เราเป็นคนแบบค่อนข้างสู้ Tiger Eye เป็นหินที่น่าสนใจนะคะ ใครที่เป็นคนง้องอยอมคน เอาหินนี้มาพกดีเหมือนกันนะคะ จะได้เราจะได้มี energy ที่เราแบบไม่เคยมีหรือไม่ค่อยมีมาเสริมกันนะคะ อ่ะ คนที่เลือกกลุ่มที่สอง เดี๋ยวเรามาเริ่มจากเรื่องความรักก่อน เรื่องความรักของคนที่เลือกกลุ่มที่สองเนี่ย ขึ้นมาเป็น Queen of Cups เพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ยังเป็นโสดอยู่ เราอาจจะไปแอบชอบใครสักคนหนึ่ง แต่ว่าเราไม่กล้าแสดงออกเป็นความรักแบบแอบๆนะคะ สำหรับคนกลุ่มที่สองในช่วงสามเดือนนี้ ส่วนคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะคะ เจ้าอาจจะมีเรื่องน้อยใจแฟนแหละ อุ้ย เราอาจจะมีเรื่องน้อยใจแฟนนะคะ มีเรื่องที่เหมือนกับไม่เข้าใจกัน ไม่ ไม่เก็ตกันอะไรประมาณนี้เลยทำให้มันเกิดเป็นปัญหาเล็กๆ แต่ว่าถามว่ามันผ่านไปได้ไหม มันผ่านไปได้แน่นอนค่ะ มันไม่ได้มีปัญหาอะไรใหญ่นะ หรือรักกันแต่แสดงออกไม่ได้ บอกคนอื่นไม่ได้ บอกคนรอบตัวไม่ได้ ต้องเป็นคนรักแบบอยู่ในความลับแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ สำหรับคนที่เลือกกลุ่มที่สอง สถานการณ์ตอนนี้คือรักบอกใครไม่ได้ น้อยใจบอกแฟนไม่ได้ หรือรักกันไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่บอกคนอื่นไม่ได้นะคะ อ่ะ ต่อไปเรื่องการงานของคนที่เลือกกลุ่มที่สองค่ะ ผลงานของเราอ่ะมันออกมาผิดคาด เรื่องการงานทุกอย่างมันออกมาผิดคาด เหมือนเราคาดหวังว่ามันจะออกมาได้ดีกว่านี้ แต่มันกลับไม่เป็นไปตามคาดเลยนะคะ มันมีสิ่งที่แบบผิดคาดเยอะมาก มันมีสิ่งที่ทำให้เราผิดหวังค่อนข้างเยอะมาก อยากจะย้ายงานเบื่องาน แต่ว่างานใหม่สมัครไปก็ไม่ได้ ยังไม่มีโอกาสนะคะ มันเลยเราเหมือนกับต้องติดอยู่ตรงนี้ ติดอยู่ที่นี่ ฟีลลิ่งนั้นเลยนะคะ ทำให้หลายๆคนอาจจะเกิดความเครียด ถ้าเกิดเป็นน้องๆมาดูเรื่องการเรียน ก็คือใช้เรื่องการงานได้เลยนะคะ เรารู้สึกเครียด เรารู้สึกว่าผลงานเกรดของเรามันออกมาไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ แต่ว่ามันก็กลับไปแก้ไขอะไรแล้วไม่ได้ แล้วก็ยังย้ายไม่ได้หรือยังเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ด้วยเนาะ ก็ให้อดทนผ่านช่วงนี้ไปก่อน เดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะคะ ทั้งเรื่องเรียนเรื่องงาน ช่วงนี้เหนื่อยหน่อย แต่ว่าให้อดทนไว้นะคะ อีกไม่นานทุกๆอย่างจะค่อยๆดีขึ้นเองค่ะ ต่อไปเรื่องการเงินของคนที่เลือกกลุ่มที่สองนะคะ มีใช้ไม่ได้ขัดสนอะไรค่ะ มีใช้ไม่ได้ขัดสนอะไรค่ะ ถ้าเกิดใครมีเพื่อนที่ยืมเงินไป มีคนรู้จักยืมเงินไป ลูกหนี้เก่าๆ เขาก็มีสิทธิ์ที่จะเอาเงินมาคืนเราเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเรื่องการเงินช่วงนี้เป็นเรื่องที่ไม่ต้องน่าเป็นห่วง เรื่องรัก เรื่องงาน เรื่องเรียนอาจจะไม่ค่อยดี แต่เรื่องเงินค่อนข้างดี ค่อนข้างโอเคค่ะ ในช่วงสามเดือนนี้ของคนที่เลือกกลุ่มที่สองนะ ต่อไปเรื่องสุขภาพ เรื่องสุขภาพให้ระวังเรื่องไมเกรน ความดัน แล้วก็หัวใจค่ะ นะคะ ให้ระวังความเครียดด้วยนะ สำหรับช่วงนี้ให้ทำอะไรก็ให้รู้จักประมาณตนเองแล้วกันนะคะ ใครที่เริ่มรู้สึกเจ็บหน้าอกหรืออะไรให้ลองไปเช็คนะคะ ใครที่ปวดหัวบ่อยๆอาจจะเป็นไมเกรน อาจจะเป็นความเครียดเยอะๆนะคะ เพราะฉะนั้นให้ระวังกันด้วยนะ สำหรับคนที่เลือกกลุ่มนี้ โอเค ต่อไป สิ่งที่ไพ่อยากบอกอยากเตือนเรานะคะ สิ่งที่ไพ่อยากบอกอยากเตือนเราอะ Fairy Spotting หลายคนอาจจะแบบอะไรวะ ส่องนางฟ้าแบบงง แปลตรงตัวก็จะแบบเอองงๆ แต่ว่าไพ่ใบนี้จริงๆแล้วมันหมายถึงการที่ความเชื่อของเราจะทำให้ทุกๆอย่างเกิดขึ้นได้จริงค่ะ บางคนอาจจะบอกว่าการเห็น การเห็น การได้ยิน การได้สัมผัส การที่แบบเราเจอมันจังๆอ่ะ มันจะทำให้เราเกิดความเชื่อ แต่จริงๆแล้วมันกลับกัน ความเชื่อเนี่ยแหละจะทำให้ความจริงเกิดขึ้น มันจะทำให้มันแบบมาเป็นจริงนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดอยากให้ทุกอย่างดีขึ้น ขอให้เชื่อว่าทุกอย่างจะดีขึ้นได้ ทุกอย่างจะไม่ได้แย่แบบนี้ต่อไป ทุกๆอย่างจะไม่ได้เป็นแบบนี้ตลอดไป ให้ทำใจให้ปลอดโปร่งโล่งสบายและเชื่อว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับเรา แล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับเราค่ะ สำหรับคนที่เลือกกลุ่มที่สอง ดวงช่วงสามเดือนก็ประมาณนี้เนาะ ใครสนใจอยากดูดวงส่วนตัวสามารถทักมาใน ไลน์ ได้นะคะ จะใส่รายละเอียดไว้ใน description กับช่องคอมเมนต์ คอมเมนต์แรกนะคะ แล้วก็ใครที่อยากได้ spell jar spell jar นะคะ คือขวดคาถาเป็นเครื่องรางสายตะวันตก เป็นเครื่องราง เอ่อ ศาสตร์แม่มดนะคะ ไม่ใช่มนต์ดำนะ ไม่ใช่มนต์ดำนะคะ เป็นคนละอย่างกันเนาะ และไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ทุกคนคิดนะคะ มันเป็นเครื่องรางอีกอย่างหนึ่งที่เป็นตัวช่วยสำหรับเรานะคะ แล้วก็ใครอยากได้ทักมาในไลน์เดียวกันได้เลยค่ะ ตอนนี้ราคาร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ยังไม่รวมส่งนะคะ ค่าส่ง ยี่สิบ สี่สิบ บาท ยี่สิบ สแลช สี่สิบ บาท ก็คือลงทะเบียน ยี่สิบ บาท เอ่อ แล้วก็ แล้วก็อะไรนะ อี เอ็ม เอส สี่สิบ บาทค่ะ ประมาณนี้นะคะ ราคาของ spell jar เดือนมิถุนาเดือนมิถุนานี้ มีโปร สอง ขวดจะแถม จะแถม spell coin ไปให้ด้วย หนึ่ง อันนะคะ สามารถทักเข้ามาคุยกันได้ อยากได้เรื่องไหน การงาน การเงิน ความรัก เสน่ห์ สุขภาพ สติปัญญา ทักเข้ามาคุยกันได้นะคะ เดือนนี้มีโปร สอง ขวด แถม spell coin หนึ่ง อันทุกออเดอร์ค่ะ อ่ะ กลุ่ม สอง bye bye ขอให้โชคดีและขอให้เรื่องความรักและเรื่องงานดีขึ้นในไวๆนี้นะคะ สวัสดีค่ะ คนกลุ่มที่สาม หรือคนที่เลือกหิน moonstone อันนี้นะคะ นี่คือคำทำนายของคุณค่ะ อ่ะ ใครที่กำลังสนใจหิน moonstone อยากรู้ว่ามันคืออะไร หิน moonstone จริงๆแล้วเป็นหินที่ดีสำหรับผู้หญิงมากนะคะ ดีสำหรับผู้หญิงมาก เพราะมันเป็นหินที่เสริมเสน่ห์ เสริมพลังให้กับผู้หญิงค่ะ แต่ว่าผู้ชายใช้ได้ไหม ผู้ชายใช้ได้นะ มันเป็นหินที่มันจะเปิดสัญชาตญาณของเรา เปิดการ เปิดญาณรับรู้ของเรานะคะ ป้อง ปกป้องเราได้ไหม ปกป้องเราได้ แล้วก็ให้เรา unlock ความสามารถที่เราไม่รู้ว่าเรามีได้ด้วยนะคะ สำหรับหิน moonstone เป็นหินที่ถ้าถามว่าเป็น beginner เพิ่งเริ่มเล่นหินเล่นคริสตัลควรมีไหม จริงๆไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นนะ แต่ว่ามีได้ค่ะ มีได้นะ โอเค มาเรามาดูไพ่กันเลยในช่วง สาม เดือนนี้ของคนที่เลือกกลุ่มที่ สาม จะเป็นอย่างไร จากที่เปิดมาหน้าไพ่ค่ะ Three of Cups Three of Pentacles Three of Wands สาม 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 เลยนะคะ ก็ถ้าเลข สาม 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 มีความหมายกับใคร นี่ก็อาจจะเป็นสัญญาณของคุณนะคะ นี่อาจจะเป็นสัญญาณของคุณ เป็นแมสเสจของคุณโดยเฉพาะนะ ส่วน สาม เดือนเนี้ย คนกองเนี้ย เราว่าธีมที่สำคัญสำหรับคุณที่คุณจะต้องโฟกัสอะ คือเรื่องเพื่อน เรื่องมิตรภาพนะ เพราะว่าเลข สาม คือเลขของเพื่อน เลขของมิตรภาพ เพราะฉะนั้น คำว่าเพื่อนน่าจะมีคีย์สำคัญในชีวิตมากๆเลยในช่วง สาม เดือนนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูคำทำนายกันดีกว่า คนกองที่สามเรื่องความรัก มาเลยใบแรก ความรัก โอเค ขอโทษทุกคนด้วยค่ะ แฟนเรากำลัง <laughs> เก็บผ้าอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นมีผ้าเข้ากล้องมา อ่ะ เอาใหม่ เมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะ เมื่อกี้จะพูดเรื่องความรักใช่ไหม โอเค ความรักของคนกองที่สาม อ่ะ สติหลุดไปเลยนะคะ เจอผ้าแบบ เอ๊ะ งงอะไรเข้ากล้อง โอเค ความรัก ถ้าเกิดยังเป็นโสดอยู่ เราอาจจะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับคนที่เป็นเพื่อนของเราค่ะ หรือถ้าใครมีความรักอยู่แล้ว ความรักในช่วงนี้มันจะพัฒนาไปในเชิงที่เราสบายใจกันมากขึ้น มีความเป็นเพื่อนกันมากขึ้น เราก็แคร์กันมากนะ แคร์กันมาก ค่อนข้างช่วยเหลือกันนะคะ ค่อนข้างช่วยเหลือกัน ส่วนใครที่รักกันค่อนข้างมั่นคงแล้ว สามเดือนนี้อาจจะได้คุยกันเรื่องแต่งงาน อาจจะได้คุยกันเรื่องมีลูกนะคะ ถ้าใครพยายามมีลูก กำลังพยายามมีลูก ช่วงนี้เป็นไปได้ที่จะมีข่าวดีนะคะ เรื่องลูก แต่ว่าไม่อยากให้หวังเยอะนะ เพราะว่ามันมี The Devil เข้ามาในเซตคำทำนายนี้ เพราะฉะนั้นไม่อยากให้หวังขนาดนั้น แต่ว่ามันมีโอกาสมีข่าวดีเข้ามานะคะ แต่ต้องดูแลให้ดี ต้องดูแลให้ดีมากๆ และระวังมากๆนะคะ ถ้าเกิดใครที่วางแผนจะมีลูกในช่วงนี้นะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้ แต่ไม่อยากให้กังวล ไม่อยากให้เครียด ไม่อยากให้กังวล แค่ให้ดูแลตัวเองดีกว่าปกติเท่านั้นก็พอค่ะ แล้วก็เนาะ ถ้าคนจริงจังก็อาจจะมีคุยเรื่องแต่งนะคะ ถ้าเกิดใครที่ยังโสดอยู่ คนที่เป็นเพื่อนเราอาจจะได้พัฒนามาเป็นแฟนกันค่ะ โอเค ต่อไปเรื่องการงานนะคะ เรื่องการงานช่วงนี้ใครกำลังหางานอยู่ หางานง่ายนะคะ โดยเฉพาะงานจะได้รับการแนะนำต่อๆมาจากคนรู้จักเรานะ จะได้รับการแนะนำต่อๆมา ช่วงนี้หางานง่ายค่ะ ใครที่ยังตกงานอยู่ แนะนำให้ช่วงเนี้ยร่อนได้เท่าไหร่ใบสมัครร่อนไปเลย เอาให้มันแบบสุดๆว่าร่อนเยอะกว่านี้ก็คงไม่มีแล้ว ฉันเนี่ยแหละร่อนใบสมัครเยอะที่สุด เพราะว่าช่วงนี้มีโอกาสได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ใครที่กำลังมองหารายได้เสริม งานเสริม ช่วงนี้หาได้นะคะ ช่วงนี้จะมีงานเสริมเข้ามานะคะ งานไม่เหนื่อยมาก กราฟชีวิตเรื่องงานค่อนข้างพุ่ง งานไม่เหนื่อยมาก แต่ว่าผลลัพธ์ค่อนข้างดีนะคะ เป็นช่วงสร้างเนื้อสร้างตัวเลยก็ว่าได้ในช่วง สาม เดือนนี้ เพราะฉะนั้นให้รีบกอบโกยเนาะ มันเป็นช่วงที่เรากำลังกอบโกยได้ค่ะ ต่อไปเรื่องเงินคนที่เลือกกองที่สามนะคะ ช่วงนี้การเงินดีค่ะ การเงินค่อนข้างคล่องตัวดีนะคะ เรามีแววที่จะพูดแล้วได้เงินด้วยนะในช่วงเนี้ย คนที่เลือกกองที่สาม พูดแล้วแบบได้เงินมา เราอาจจะแบบว่าอ้อนเก่งได้เงินมาจากคนนู้นคนนี้อะไรแบบนี้ได้เหมือนกัน หรือเราอาจจะไป negotiate จนเงินเดือนเราขึ้นมาก็ได้เหมือนกันนะคะ ในช่วงนี้เรื่องการเงินดี ดีคล่องตัวเลย ต่อไปเรื่องสุขภาพของคนที่เลือกกองที่สามค่ะ ให้ระวังเรื่อง เรื่องพฤติกรรมของเราเองว่ามีพฤติกรรมที่มันไม่ดีต่อสุขภาพ ถ้าเกิดสุขภาพโดยตรงสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นใครที่มั่นใจว่าฉันดูแลตัวเองดีมาก ให้ระวังเรื่องกระดูกข้อไขข้อเอ็นอะไรพวกนี้จะมีการปวดมีการแบบมีการเจ็บอะไรอย่างนี้ได้นะคะ เรื่องฟันด้วยเหมือนกันฟันก็เป็นกระดูกนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องฟันได้ในช่วงนี้ ส่วนอื่นๆเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพใครที่ชอบดื่มเหล้าชอบสูบบุหรี่อยากให้ลดนะคะในช่วงนี้ เพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เราจะเผลอไผลแล้วกลายเป็นติดหรือมากกว่าปกติได้นะคะ เพราะฉะนั้นให้ผ่อนให้ผ่อนเรื่องเรื่องอบายมุขด้วยนะคะ โอเค ต่อไปสิ่งที่ไพ่อยากบอกเรา สิ่งที่ไพ่อยากเตือนเรา มันขึ้นมาเป็นคำว่า Find Balance เพราะฉะนั้นชีวิตเราอะทุกๆด้านมันดีมากเลย ยกเว้นเรื่องสุขภาพ เพราะฉะนั้น เราอาจจะต้องหาตรงกลางว่าสิ่งที่เราทำอะมันส่งผลต่อสุขภาพหรือเปล่า มันส่งผลให้เราให้เราเหมือนกับแบบว่าเอ่อเจ็บป่วยได้หรือเปล่า หรือว่าเรานอนน้อยไปหรือเปล่า ให้ดูพฤติกรรมของตัวเองด้วยนะคะ ให้หาตรงกลางทุกๆอย่างจะต้อง balance ทุกๆอย่างจะต้องไม่มีอะไรมากไป จะต้องไม่มีอะไรน้อยไป สุขมาก เงินเข้ามามาก งานเข้ามามาก เราก็ต้องหา balance ของเราให้เจอ ไม่ใช่ทำไม่ใช่ทำ ทำ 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 จนไม่แคร์เรื่องอื่นเลยนะคะ อันนี้มันก็สุดโต่งเกินไปเนาะ ให้ดูแลทุกๆอย่างให้สมดุลค่ะ แล้วชีวิตในช่วง สาม เดือนนี้จากดวงที่ดีมากๆอยู่แล้ว ก็จะดีขึ้นอีกนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ คนกองที่สามก็ประมาณนี้เนาะ อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันใครที่เลือกกองนี้นะคะ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวสามารถทักมาใน ไลน์ หรือช่องทางอื่นๆได้เลยนะคะ สามารถทักมาสอบถามได้ ราคาเริ่มต้นที่ สิบเก้า บาทค่ะสำหรับการดูดวง ส่วนใครที่อยากได้ spell jar นะคะ สามารถทักติดต่อเข้ามาให้ทำให้ได้ค่ะ spell jar นะคะ คือขวดคาถา เป็นเครื่องรางสายตะวันตกค่ะ ก็สามารถทำให้ช่วยได้ทุกเรื่องขวดนี้ที่เห็นเป็นสีชมพู อันนี้เราทำเป็นขวดสำหรับ self love ให้รักตัวเองให้มีพลังในตัวเองนะคะ แต่เรื่องอื่นๆสามารถทำได้หมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานเสริมธุรกิจ เสริมสติปัญญาป้องกันอันตรายอะไรแบบนี้ทำได้หมดเลย ช่วงเดือนมิถุนายนนี้มีโปรนะคะ มีโปร สอง ขวดแถม spell coin หนึ่งอันทุกออเดอร์ค่ะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้ และขอโทษที่หายไปนานจะพยายามไม่หายไปนานๆแบบนี้อีกแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากที่ยังสนับสนุนและยังติดตามอยู่นะคะ ก็ถ้าใครอยากให้ทำ Pick a Card หัวข้อไหนแบบไหนสามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้ เข้ามาเสนอไอเดียกันได้นะคะ เพราะบางทีพี่หมอคิดคนเดียวคิดไม่ออกเนาะ ก็อยากให้ทุกคนช่วยคิด อยากได้หัวข้ออะไรจัดได้ทำให้ถูกใจทุกๆคนค่ะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามค่ะ ใครยังไม่ได้ subscribe ฝาก subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ